ตะเกียงเจ้าพายุครับ AIDA ตากวางกระเช้าเล็กเยอรมันนะครับ เป็นแบบกระเช้าล็อกครับ 1215/500 ครับ ของเพื่อนสมาชิกเอามาทำระบบครับ หรือล้างทำระบบลมใหม่กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับนี่ครับ คือตะเกียงเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตะเกียงเก็บที่บ้านเนี่ยสามารถฟื้นฟูให้กลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมได้เลยครับ เพราะด้วยความจริงแล้วเนี่ย มันไม่ได้ใช้งานมายาวนานนะครับ แล้วก็ทำการล้างระบบหรือ แล้วก็ทำระบบลมใหม่ก็กลับมาจุดติดนี่ครับ แสงนิ่งเลยนะครับ ลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอครับ ใช้งานได้ปกติแล้วครับ นี่ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ พอดีเลิกงานมาแล้วก็มา จุดเทสครับ ก็เลยมาทำคลิป แบ่งปันเพื่อนสมาชิกที่ชอบตะเกียงเหมือนกันครับ แล้วก็แจ้งท่านเจ้าของด้วยนะครับ ว่างก็เข้ามารับได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ สมบูรณ์แล้ว พาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ ถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์บ้าง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ